วาดวงกลมนะคะ พู่กันจุ่มน้ำนิดนึงนะคะ ระบายด้านในค่ะ ไม่ต้องล้างจนสะอาดนะคะ แค่จุ่มน้ำนิดเดียวนะคะ แล้วเว้นช่วงนี้ไว้ค่ะ จุ่มน้ำนะคะ ใส่สีน้ำตาลลงไปในสีแดงนิดนึงนะคะ แตะค่ะ ล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ เช็ดให้หมาดๆนะคะ แล้วเช็ดด้านข้างออกค่ะ ช่วงล่างนี้นะคะ ใช้สีแดงนะคะ ผสมสีเอ่อสีเขียวนิดนึงนะคะ ให้ออกเทาๆนะคะ แล้วก็ลากออกมาเป็นเงา